มี
แม่เอามาให้แก
ขนมมี อยู่ ขนมมีอยู่ไอ้กุนช่วย
แม่เอามาให้ติพ่อ
ที่ไว้ ผู้ใหญ่
กัน ไอ้กุนจัดกัน
มันบ่เผ็ดแต่ว่ามันข้างในมันสิเผ็ดนิดนึง
ไอ้เหี้ยมันละลายลายเด้
อร่อยไหม อืม
หัวใจแก้วให้
อืม อัดเสียง อ่านเลย
อ่านคำแค่วคล่อง
อีหยังอีกวะเนี่ย
อะ
อีหยัง เกาะ
เกาะ
ส
วิธีสะกด
สะ สะกดว่า
ตะกรวดบ้านนะ
กอ กอเกาะ
กอ
ไอ้กุดอะ
อะไรเนี่ย
เกาะ
เกาะ
เงาะ
เงาะ
เงาะ เพาะ
ไอ้กุด
อีหยัง
ไม่ได้ปะ
สะกดดู
กรุด
บอ อบอ
เออ หอ
หอ
หนู
เอ้ย
จะ
ตัว
นุ่ม
หออเหาะตัว
นี่ยังจะเจ้าเหรอ
อืมบ่
เขาเที่ยวสักครั้ง
นี่เราเป็นตัว